สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับผม บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดพ่อบุญครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว บ่าวหน่องก็รอเพิ่นมาแล้วครับ พ่อบุญครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ตัวเลขที่บ่าวหน่องให้มาก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ เอาไว้ถ้าเป็นตัวเลือกครับผม มักตัวใดซื้อตัวนั้น เพราะว่าโชคและดวงของเฮาแต่ละคนมันบ่คือกันครับผม งวดนี้เฮามารับโชคกันต่อครับ เน้นๆเลยครับ สามตัวเน้นๆ พ่อให้มาถึงสองโตสามโต แต่ว่าพ่อเพิ่นมักแฮงก็คือเลขสามโตครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอามาให้หลายหางอยู่ครับ แต่ว่าเอามาให้เลือกเบิ่ง ตัวที่เพิ่นเน้น ตัวที่เพิ่นมัก เพิ่นวงไว้ครับ เพิ่นวงบอกเลยว่ามักตัวนี้ เอาตัวนี้ เน้นตัวนี้ แต่ว่าตัวอื่นนั่นเอาไว้ถ้าเป็นตัวประกอบเพิ่นว่า แต่ว่าก็เป็นแนวทางเด้อเพิ่นว่า เป็นแนวทาง สิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าว่ากัน หรือบางคน หรือแล้วแต่คนสิวิ่งยาวเลยก็ได้ แต่ว่าวิ่งยาวเลยก็ได้ แต่ว่าพ่อเพิ่นเขียนให้ เพิ่นบ่ได้เขียนมาให้เบิดทุกตัวเด้ เพิ่นก็เขียนมาให้เฉพาะตัวที่เพิ่นมักนะครับเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากวิ่ง ให้วิ่งยาวเลย เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวก็คือให้มา 5 ให้วิ่ง 5 ตัวเดียว เพิ่นว่าจั่งซี้ ลองนะครับเด้อ มักบ่มัก ลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นบอกว่าวิ่ง 5 ตัวเดียว แต่ว่าเลขที่เพิ่นให้มาสามโต เพิ่นให้มาสองหางครับ เพิ่นให้มาสองหาง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักแฮงเลขตัวนี้ เลขชุดนี้มักแฮง จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองฟังเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝาก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเลขน้องโตโต้ จำน้อง หลายคนอาจสิบ่ฮู้น้องโตโต้เนาะ น้องโตโต้ก็คือหลานชายของคำแก้ว แล้วก็เขยอีสานใต้ ไปเจอกันครับ เพิ่นจับเลขให้บ่าวหน่อง เพิ่นจับเลขให้บ่าวหน่อง เดี๋ยวจับตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอก แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขพ่อบุญก่อนครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม บ่าวหน่องก็ขอบพระคุณเอฟซีที่เห็นกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องตัวจริงนี่ตาฮัก เพิ่นว่า <laughs> เอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม ก็นี่ล่ะ ผู้ขี้ลายๆ นี่ล่ะ เสียงยังแหบๆ เลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าบ่าวหน่องบ่สบายครับ ไข้ขึ้นอีหลี ไปตากฝนมาครับ ไปเฮ็ดงานตากฝนมา เป็นไข้เลย โอ้ย ไข้ยังวะ อัดยาเข้าไป ย้านแต่บ่ทัน ย้านแต่บ่ได้มานั่งเว้าคลิป ย้านแต่ว่าเอฟซีเพิ่นถ่าเลข อ่ะ มาครับผม เลขพ่อบุญครับ งวดนี้เพิ่นวิ่งตัวเดียวก็คือวิ่ง 5 ครับ เพิ่นบอกว่าวิ่ง 5 ตลอดสาย เพิ่นว่า วิ่งเลย ลูดยาวเลย 5 แต่ว่าเลขที่เพิ่นมักจับคู่ เพิ่นบอกว่าตัวใดที่วงปากกาน้ำเงินไว้ อันนั้นคือเน้นแฮง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขสามตัวครับ เพิ่นให้มา 358 358 หางที่สอง 451 แต่ว่าพ่อเพิ่นเอาปากกาน้ำเงินวงไว้ 451 เพิ่นบอกว่างวดนี้ตัวนี้มักแฮง เพิ่นว่า มักตัวนี้แฮง 451 เพิ่นว่าบ่แน่เด้ อาจสิมาสามตัวตรงๆก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ พ่อลาวเน้นหนักก็คือ 451 รองลงมาก็คือ 358 อันนี้คือเพิ่นตัวรองของเพิ่น ก็บ่แน่เด้ อาจสิมาสามตัวตัวรองก็ได้ หรือสิมาสามตัวตัวเน้นก็ได้ ลองเบิ่งครับเด้อ แต่ว่าเพิ่นมักหลักเดียวก็คือหลัก 5 ครับ เลขสองตัวเพิ่นให้มา ให้มาเลือกเอา เพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะ เพิ่นเขียนมา 51 52 53 54 58 แล้วก็ 59 แต่พอเพิ่นวงไว้ให้ก็คือ 53 กับ 58 แต่บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นเน้นสามตัวเนี่ย เพิ่นเน้น 451 อันนี้เพิ่นอาจสิว่าเป็นเลขสามตัวบนก็ได้ อาจจะเป็นสามตัวบน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าสองตัวล่างเพิ่นเน้นให้ก็คือ 53 กับ 58 เพิ่นเน้นแบบนี้ บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าแล้วก็อธิบายให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะมักเลขตัวนี้ แต่คันบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ ผ่านได้ครับ พ่อลาวว่าลองเบิ่งเด้อ วิ่งสายเดียวก็คือวิ่ง 5 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ วิ่ง 5 แต่ว่าเลขสองตัวเพิ่นให้มา 51 52 53 54 58 แล้วก็ 59 แต่ว่าพ่อเพิ่นวงไว้ เน้นสองตัวก็คือ 53 กับ 58 ครับ มักบ่มักก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขสามตัว 358 451 ครับผม เลขพ่อบุญครับ เลขพ่อบุญ หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องบ่ขอไอ้ไข่บ่ บ่าวหน่องบ่ขอแม่ฮันนี่บ่ บ่าวหน่องบ่ไปขอหลวงปู่สวงบ่ ไปอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปอยู่ พอดีบ่าวหน่อง <coughs> ขอโทษครับ คือว่าแล้วเนาะ คนมันบ่สบายครับ คนมันบ่สบายเนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ มันมีสะดุดบ้างนะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เลขไอ้ไข่ เลขแม่ฮันนี่ เลขหลวงปู่สวง เดี๋ยวบ่าวหน่องไปขอครับ บ่าวหน่องก็จะว่า เพราะว่าพี่ลูกอ่อนเพิ่นฝากไปซื้อกล้วยหอม ไปถวายหลวงปู่สวง วัดป่าโนนหนองคูนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปเฮ็ดตามที่เพิ่นบอก ถวาย ไอ้กล้วยหอมแล้วก็เอ็มร้อย เพิ่นให้บ่าวหน่องไปเป็นสะพานบุญให้ งวดที่แล้วมันก็ถวายไก่ให้ปู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวลงคลิปให้เบิ่ง คอยติดตามนะครับ ทั้งเลขไอ้ไข่ เลขแม่ฮันนี่ แล้วก็เลขหลวงปู่สรวง แล้วก็เลขหลายๆ คนที่ให้มา บ่าวหน่องยังบ่ทันได้อัดคลิปครับ เพราะว่าบ่าวหน่องบ่สบายนะครับเนาะ จะได้ก็รออีกนิดนึงครับผม มาครับ ย้ำเลขพ่อบุญอีกรอบนึงครับผม เน้น 5 วิ่ง 5 เพิ่นว่า เน้น 5 วิ่ง 5 358 451 51 52 53 54 58 แล้วก็ 59 ครับ แต่ว่ามักแฮงก็คือ 451 ถ้าเลข 3 ตัวมักแฮงคือ 451 ตัวรองคือ 358 ถ้าเป็นเลข 2 ตัวมักแฮงสองหางก็คือ 53 กับ 58 ครับผม มักบ่มักลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็บ่มีผู้ใดบอกได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องให้เป็นแนวทางมา ทุกคนก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ หรือเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆ ที่เพิ่นได้เลขมา เอามาเปรียบเทียบ เอามาประกอบกัน ถ้ามันตรงกัน ถ้าใจตรงกัน ซื้อไว้ครับผม ซื้อน้อยซื้อหลาย อยู่ที่งบเจ้าของครับ ผู้ใดมีงบน้อยก็ซื้อน้อย ผู้ใดมีงบหลายก็อัดหนักๆ เนาะครับเนาะ เฮาซื้อตามกำลังครับ เฮาอย่าซื้อตามคนอื่น คันซื้อตามคนอื่น มันสิเป็นทุกข์เจ้าของ คันซื้อตามกำลังเฮาเองนี่ เฮาสิมีความสุขครับผม จั่งใดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็มาให้โชคทุกคน ให้ทุกคนได้มาเบิ่ง แล้วก็ให้ทุกคนได้มารับฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง ก็ขอให้บ่าวหน่อง และก็เอฟซีบ่าวหน่องทุกๆ คน จงถูกหวยทุกๆ งวด ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ